คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณจิรภาธีรบุตรและครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์ร่วมรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์กันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เนี่ยไปทำบุญ เราก็จะได้ขันธ์ห้าชุดใหม่ที่ดีกว่านี้ หรือไม่ก็เหมือนกันอย่างนี้ นั่นคือขันธ์ห้าที่ได้จากผลของบุญเกิดในสุคติเทวโลกพรหมโลก นี่คืออุบัติภพเป็นปัจจัยให้ได้กรรมภพกรรมภพเป็นปัจจัยได้อุบัติภพมันก็ผลัดกันอยู่นี้นะครับ นะนี่คือทบทวนของเก่านะ ทบทวน เพื่อที่จะได้ มองเห็นได้ชัดเจนว่าการกระทำนั่นแหละชื่อว่ากรรมภพ ขันธ์ห้าที่ได้มาทำกรรมนั่นแหละคืออุปติภพ เอาอุปติภพคือขันธ์ห้าเนี่ยไปทำกรรมก็เท่ากับ อุปติภพเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมภพพอทำกรรม กรรมก็เป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดอุปติภพอีกต่อไป ฉะนั้นเราก็ได้ขันธ์ห้าชุดนี้ ทำกรรมให้เกิดขันธ์ห้าชุดใหม่ ขันธ์ห้าชุดใหม่ก็ทำกรรมให้เกิดขันธ์ห้าชุดใหม่อีก หมุนเปลี่ยนกันอยู่นี่แหละครับ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สังสารวัฏของชีวิตเนี่ย แค่กระดูก ในแต่ละภพแต่ละชาติ ถ้าไม่สูญหายสลายไป สูงยิ่งกว่าภูเขาเหล่ากาแต่ละคนนะฮะ นั่นหมายความว่าพระพุทธเจ้าถอด นะฮะ พระพุทธเจ้าถอดชีวิต ตั้งแต่อดีตอดีตอดีตมาแล้วย้อนไปดูที่ได้ตายแล้วตายแล้วแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยมากยิ่งกว่าภูเขาเหล่ากา นะ มากกว่าภูเขาเหล่ากา ดังนั้นถ้าเรานั่งนึก ชาตินี้มีขันธ์ห้าจุดนี้ชาติที่แล้วก็มีขันธ์ห้าชาติไว้ก็มีขันธ์ห้าตาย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 มาถึงจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็รอตายอีก นี่กำลังรอตายอยู่นะฮะ รอตายหรือรอเกิด อะ รอตายหรือรอเกิด เอาพูดให้ชัดเจนหน่อยรอตายหรือรอเกิดฮะ จะไปเกิดก่อนตายได้ยังไงต้องตายซะก่อนจึงค่อยเกิดใช่ไหม แล้วตอนนี้รอตายอยู่ นะฮะ รอตายพอตายเสร็จแล้วต้องรอเกิดไหม ไม่ต้องรอตายปุ๊บเกิดปั๊บทันที รอตายเนี่ยรอแต่รอเกิดไม่ต้องรอครับตายปุ๊บเกิดปั๊บ แต่ไม่ใช่เกิดปุ๊บตายปั๊บ <laughs> ใช่หรือเปล่า เนี่ย ใครเราได้เข้าใจ ทุกวันนี้เรา ระหว่างเราตายโดยที่ไม่รู้ว่าเราตาย นะ รอตายโดยที่ไม่รู้ว่าเราตาย นะฮะ ตายเมื่อไรก็เกิดเมื่อนั้น นะตอนนี้เรารอตายไม่ใช่รอเกิดเกิดไม่ต้องรอ ตายปุ๊บเกิดปั๊บทันที นะแต่ก็ยังมีลัทธิที่สอนนะ ตายปุ๊บแล้วยังเป็นสัมภเวสีรอหาที่เกิดไม่ได้ มันก็ แหมมันของคู่กันนะ สัมมาทิฏฐิคู่กับมิจฉาทิฏฐินะเห็นถูกต้องตรงกับเห็นผิด ของคู่กันนะครับกลางวันก็คู่กับกลางคืนใช่ไหม ความสว่างก็คู่กับความมืด นะ เอาเป็นอย่างนี้นะครับ ของคู่กัน ให้เราได้เข้าใจ มีบัณฑิตก็ต้องมีคนพาล นะ มีของแท้ก็ต้องมี ของปลอมมันของคู่กัน อันใครเชื่อของแท้ก็เอาหลอดไป ใครเชื่อของปลอมก็เอาจมไป อันทุกวันนี้การเผยแผ่จึงมีทั้ง ของพระพุทธเจ้าและมีทั้ง ของข้าพระเจ้า ต้องฟังด้วยดี เมื่อเช้าถามมาใช่ไหม เพราะพระคุณเจ้าดีนะไปออกชื่อวัดออกชื่อมา แม่แกเบรกทันนั้นน่ะดีนะจะให้ผมออกชื่อไม่บอกไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> แล้วก็ต้องไม่ซ้ำเติมอะไรท่านหรอกนะฮะแต่ให้เราทุกคนเนี่ยมองเห็นความสำคัญของชีวิตเราใช่ไหม ระหว่างคำสอนของพระพุทธเจ้ากับคำสอนของข้าพเจ้าเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราไม่เรียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอันไหนเป็นคำสอนของข้าพเจ้า คนเกิดมาไม่เคยเห็นของแท้ เห็นแต่ของปลอมตลอดก็จะเข้าใจว่าของปลอมนั่นแหละคือของแท้ จริงไหมครับ ถ้าเราเห็นของแท้ซะก่อน แน่นอนไปเห็นของปลอมก็รู้ว่าเนี่ย มันปลอมไม่ใช่ของแท้ ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าธัมมะของข้าพเจ้าหรือธัมมะของพระพุทธเจ้า นะ ต้องใฝ่รู้ อย่าจมอยู่ที่เดียวอย่ามาที่สัญชัยทีเดียวไปหลายๆที่ นะแล้วเอาหลายๆที่มาประเมินผล แล้วไปทำไมเสียเวลาหลายที่ ก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกจารึกไว้ในพระไตรปิฎก เอามาเปิดดู หรือไม่ก็ใฝ่รู้ใครเขาหยิบยกพระไตรปิฎกมาสอนมาอธิบายไปที่นั่นเนี่ยแน่นอน แน่นอนเลยนะครับ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ถูกรวบรวม จารึกไว้ เราเรียกกันว่าไตรปิฎก นะ จารึกไว้ แล้วเรียกว่าไตรปิฎกไตรก็แปลว่าสามปิฎกก็คือหมวดหมู่ หมวดหมู่ในคำสอนพระพุทธเจ้าอันประกอบไปด้วยพระวินัย พระสูตรแล้วก็พระอภิธรรม สามปิฎกนี่แหละครับเป็นหลัก เมื่อเราสามารถท่องไปในพระไตรปิฎกสามปิฎกได้ นั่นคือเราท่องไปเที่ยวไปในคำสอนพระเจ้านั่นคือของแท้ พอเราได้จักของแท้แล้วพอเราได้ฟังรู้เลยว่าของแท้หรือของปลอม เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเอารายการผมออก วันนี้มีการเปิดเพลง แย่แล้ว นะ เปิดเช็คดูเมื่อกี้นี้ และโฆษณาหนังกำลังสร้างเรื่องกรรมขอให้ติดตามฟังคนติดตามชมกัน รายการธรรมะกลายเป็นรายการเพลงไปแล้ว เป็นรายการ เชียร์หนังไปแล้ว ต้องเอาออก บ่าย 2 โมงที่ยานเกราะ ไม่ได้ครับ นะปล่อยให้ทำอย่างนี้ไม่ได้เสียหาย กลายเป็นรายการเพลงไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้ บอกเอ้าตายแล้ว ไม่ได้ครับ นะพอเรารู้ว่านี่คือของปลอมเราต้องรีบเอาออกใช้ไม่ได้ เอาไว้ไม่ได้ท่านประธานมูลนิธิต้องจัดการเลขาของท่านเอง อุตส่าห์ให้รายการไปทำ นะ เดี๋ยวเปิดดูได้ครับที่แผ่นเพราะมีอยู่จะส่งมาให้ เอาอย่างนั้นก็ เรียนคำสอนพุทธเจ้าซะนะ ตอนนี้เป็นเรื่องของเหตุผล นะคำตอบที่ว่า อุปัติภพเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมภพได้อย่างไร อธิบายเลยนะครับ การได้เกิดมามีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าแหละคืออุปาติภพได้ขันธ์ห้าแล้วไปทำกรรม นั่นก็แปลว่าขันธ์ห้าเป็นเหตุให้เกิดการทำกรรมที่เรียกว่าอุปาติภพเป็นปัจจัยเกิดกรรมภพ นะ เข้าใจไหมครับอย่างนี้ เป็นธรรมะที่ละเอียดลุ่มลึกเป็นธรรมะที่มีหลัก นะ แล้วก็ให้เราได้เข้าใจเถอะ หาเรียนก็ยาก เรื่องนี้นะฮะหาเรียนก็ยากเรียนแล้วเข้าใจก็ยาก ถ้าเกิดเรียนแล้วเข้าใจได้ดีบุญของท่าน ไม่ใช่บุญของผมหรอก ถ้าเรียนแล้วเข้าใจได้ดี สรุปอีกทีนึงนะฮะขันธ์ห้าที่เราได้มานี้เรียกว่าอุปัติภพ เราเอาขันธ์ห้าไปทำบาปบาปที่ทำนั้นเรียกว่ากรรมภพหรือเอาขันธ์ห้านี้ไปทำบุญบุญที่ทำนั้นเรียกว่ากรรมภพ เมื่อทำกรรมภพแล้วกรรมภพก็เป็นเหตุอีกให้เกิดอุปาติภพ คือเกิดในภพใหม่ชาติใหม่ได้ขันธ์ห้าที่เกิดจากการทำกรรมอีกมันจะ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เข้าใจนะครับนะ แหมกลัวจะสรุปไม่ลงท่านผู้ชมครับ ลองดูหน่อยสิครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีขันธ์ วงเล็บคืออุปาติภพ การกระทำกรรมจึงมี ถ้าไม่มีขันธ์การกระทำกรรมก็ไม่มีเข้าใจไหมฮะถ้าไม่มีขันธ์ห้านะ นั้นขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นอุปาติภพ การทำกรรมนั่นแหละเรียกว่ากรรมภพ ถ้าไม่มีขันธ์ห้า นะแล้วจะเอาอะไรไปทำกรรม ฉะนั้นอุปติภพไม่มี การกระทำกรรมคือกรรมภพก็ไม่มี นะ ไม่มีนะ เอาจดซะให้หมด นะ จดซะให้หมดแล้วเราก็จะได้เป็นหลัก เป็นหลัก กรรมนี่ ไม่ใช่เราทำนะฮะใครทำฮะ ขันธ์ห้ามันทำ เกิดนี่ไม่ใช่ใครเกิดนะฮะใครเกิดครับ ขันธ์ห้าเกิดเท่านั้นแหละ ขันธ์ห้าเกิดก็ขันธ์ห้าทำกรรม เมื่อทำกรรมแล้วทำกรรมนั่นแหละก็ไปทำให้ขันธ์ห้าเกิดอีก หมุนเวียนกันไปอยู่นี่นะครับออกไม่ได้ ออกไม่ได้ นะฮะ จะหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ มีทางออก ถ้าไม่ออกตามที่พระเจ้าก็ออกไม่ได้ จะมาคิดเองและจะเอาออกไปเองไม่ได้ ขันธ์ห้าชุดนี้อย่าได้ไปคิดทำลายเขา ขอให้เรารู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้าก่อน เมื่อรู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้าแล้วจึงค่อยเอาขันธ์ห้าเนี่ย เป็นทางออก ขันธ์ห้าจึงเป็นของประเสริฐนะ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของดีนะ มีทุกข์ก็เพราะมีขันธ์ห้า จะพ้นจากทุกข์ก็เพราะเอาขันธ์ห้า มาทำให้พ้นจากทุกข์ ดังนั้นเราจึงต้องเรียนขันธ์ห้าให้รู้ขันธ์ห้า นะเรียนขันธ์ห้าให้รู้ขันธ์ห้า แล้วเอาขันธ์ห้าเนี่ยมารู้จึงจะพ้นจากขันธ์ห้าได้เอาอย่างอื่นมารู้ และจะให้พ้นจากขันธ์ห้าไม่ได้ครับ แหม แต่ก่อนนี้ผมตั้งข้อสงสัยนะพระพุทธเจ้าทำไมเรียก ว่าทุกข์เนี่ยเป็นของประเสริฐและก็มีจริง ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าทุกข์คือขันธ์ห้า แต่ก่อนนะฮะเรียนใหม่ๆไม่รู้ว่าทุกข์คือขันธ์ห้า เรียนก็คือทุกข์ก็ได้แก่อะไรความไม่สบายกายไม่สบายใจ แล้วเราก็เข้าใจว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยเป็นของจริงมีจริง นะฮะ เราเข้าใจมาอย่างนั้นนะครับผมเข้าใจมาอย่างนั้น เรียนนักธรรมตรีโทเอกเนี่ย ความไม่สบายกายไม่สบายใจแหละคือทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายคือทุกข์ แล้วถ้าเกิดมันไม่สบายกายไม่สบายใจมันกลับสบายใจ กายก็สบายใจสบายเรียกอะไร ไม่ได้คิดย้อนในตรงนี้เลยครับ ไม่ได้คิดย้อนก็เลย ไม่รู้ความเป็นจริงว่า ทุกขอริยสัจจะกับทุกขเวทนานั้นต่างกัน พอมาคำนึงถึงทุกขอริยสัจจะ ทุกขเวทนาทุกขเวทนาคืออะไรทุกขเวทนาคือความไม่สบายกายความไม่สบายใจนั่นคือทุกขเวทนาแต่ทุกขอริยสัจจะล่ะเอ้าไปเอาคำแปลของทุกขเวทนามาแปลเรียนกัน หารู้ไหมว่าทุกขอริยสัจจะนั้นไม่ได้หมายถึงทุกขเวทนาทุกขเวทนาก็ไม่ได้หมายถึงทุกขอริยสัจจะ ชัดเจนเลย ความตรงนี้จะเอาอะไรมาแยกอภิธรรมแยกได้ ถ้าไม่เรียนพระอภิธรรมแยกไม่ได้ นี่ครับ ฉะนั้นเรียนเธออภิธรรม เป็นของดี นะอภิธรรมเนี่ยเป็นของดี อรรถกถาจารย์รวมถึงฎีกาจารย์ ก็เชิดชูอภิธรรม ไปอ่านดูได้นะฮะในคัมภีร์สมันตปสาธิกา คัมภีร์อัฏฐสาลินี นะมีบอกไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้ที่ได้ชื่อว่าธรรมกถึก ต้องเป็นผู้เรียนแตกฉานในอภิธรรม ถ้าไม่เรียนอภิธรรมไม่แตกฉานในอภิธรรมหาได้ชื่อว่าธรรมกถึกไหม ธรรมกถึกที่นี่คืออะไรครับ คือผู้เผยแผ่คำสอนพระเจ้าผู้อธิบายธรรมะ ผู้แสดงอรรถธรรมะ ถ้าไม่แตกฉานในอภิธรรมหาได้ชื่อว่าเป็นธรรมกถึกไหม ต้องแตกฉานในอภิธรรมครับและท่านอธิบายเหตุผลไว้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นเรื่องกรรม ถ้าไม่มีความรู้เรื่องอภิธรรมจำแนกกรรมและผลของกรรมไม่ได้ สมถกรรมฐานวิปัสสนาฌานอภิญญาถ้าไม่รู้เรื่อง อภิธรรม จำแนก สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานญาณอภิญญาไม่ได้ นี่ครับ ฉะนั้นก็เรียนอภิธรรมซะจะได้อธิบายเรื่องกรรมได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนจะได้อธิบายเรื่องฌานหรืออภิญญาได้อย่างถูกต้อง อจินไตยเราเคยได้ยินใช่ไหมฮะ นะ สิ่งที่ไม่ควรคิด สิ่งที่ไม่ควรคิดคืออจินไตย กรรม ผลของกรรม ฌานอภิญญา มรรคญาณผลญาณ คิดเอาเองไม่ได้หรอกครับ ต้องอาศัยคำสอนพระเจ้าจึงจะได้ฉะนั้นพระเจ้าบอกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด แต่ถ้ามีคำสอนของพระเจ้าอยู่คิดเถอะครับยิ่งคิดยิ่งรู้แจ้ง พระถึงบอกว่าสิ่งที่ไม่ควรคิดเนี่ยเพิ่มอีกนิดเลยครับ สิ่งที่ไม่ควรคิดเอาเอง มีอะไรบ้างกรรมคิดเอาเองไม่ได้ ผลของกรรมคิดเอาเองไม่ได้ วิสัยของฌานวิสัยของวิโมกข์อภิญญามรรคญาณผลญาณคิดเอาเองไม่ได้ และทำไงจะคิดได้ เอาคำสอนพระเจ้ามาเรียนซะแล้วท่านก็จะอธิบายได้ เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมวิสัยของผู้ได้ฌานอภิญญามรรคผลนิพพานท่านอธิบายได้หมด เพราะมีคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นที่เกาะเป็นที่ยึดครับ นะอ้าว สรุปแล้วนะฮะเพราะมีขันธ์ห้า นะขันธ์ห้าแหละครับคืออุปาทิภพ การทำกรรมจึงมี นะฮะถ้าไม่มีขันธ์ห้าหรือถ้าไม่มีขันธ์การทำกรรมก็มีไม่ได้ มีไหมล่ะตรงไหนว่างไม่ว่าที่ไม่มีขันธ์ห้าหรือนั่งตรงไหนไม่มีขันธ์ห้าครับ ขันธ์ห้ามีทั้งหลับทั้งตื่น <laughs> เห็นครั้งนึงก็ได้ห้าขันธ์นะฮะ เห็นครั้งนึงก็ได้ห้าขันธ์นะฮะ ได้ยินครั้งนึงก็ได้ห้าขันธ์นะครับจามฟิตหนึ่งก็ได้ห้าขันธ์ ผายลมครั้งนึงก็ได้ห้าขันธ์ ต้องคิดอะไรถึงขนาดนี้นะฮะต้องขยันคิด กระพริบตาครั้งนึงได้ขันธ์ห้าไหมจามครั้งนึงได้ขันธ์ห้าไหม เหลียวขวาได้ขันธ์ห้าไหมเหลียวซ้ายได้ขันธ์ห้าไหมมีขันธ์ห้าหมดนะครับ ขาดขันธ์ห้าเหลียวไม่ได้ทางซ้ายทางขวาจามก็จามไม่ได้กระพริบตาก็กระพริบไม่ได้ครับได้ยินก็ได้ยินไม่ได้ เห็นก็เห็นไม่ได้ถ้าขาดขันธ์ห้านะฮะ อ้าว ถึงไงก็เรียนไม่จบเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยยกมือว่าไงครับ โอ้โหไม่ได้ยินเลยแม่คุณ เอาขอไมค์หน่อยนะครับ นะ อย่างนี้ดีกว่าไหม เอาคำถามไว้ทั้งหมดตอนท้าย นะฮะถ้าถามตอนบรรยายนี่เห็นที่จะยุ่งแน่นะครับเพราะเราไม่ได้เตรียมไว้นะเอางี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ถามนะแล้วก็เจ้าหน้าที่จะได้ นำเครื่องมือสื่อสารไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ ในบทแรกว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารนี่หมายถึง บุพเจตนา บุพเจตนาในกรรม29มีความต่างกันอย่างไรกับกรรมภพ สรุปนะฮะ บุพเจตนาเนี่ยเป็นสังขาร ส่วนกรรมภพขออภัยบุพเจตนาเป็นสังขาร มุญจะเจตนากับอปรเจตนาเนี่ย เป็นกรรมนะฮะ คำว่ากรรมต้องครบสาม มาต้องครบสามเจตนาสามนะฮะ บุพเจตนาเจตนา นะขั้นต้น นะมุญจะเจตนาเจตนาขั้นกลาง นะแล้วก็อปรเจตนาเจตนาขั้นสุดท้าย ครบสามอย่างเนี่ย จึงจะเป็นกรรมอย่างสมบูรณ์ คิดอย่างเดียวเป็นแค่สังขาร คิดด้วยแล้วทำสำเร็จด้วยนั่นเป็นกรรมในการกระทำกรรมสำเร็จมีทั้งสังขารมีทั้งตัวกรรม แต่คิดอย่างเดียวยังไม่ได้ทำกรรมเป็นแค่สังขารเป็นบุพเจตนาครับ นะ มีการสรุปไว้ เดี๋ยวจะเข้าใจว่า กรรมมาภพกับสังขารนี่มันน่าจะเป็นสิ่งเดียวกัน ให้เข้าใจนะครับสังขารในอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารที่เกิดจากอวิชชานั้น เป็นบุพเจตนาส่วนกรรมในข้อนี้กรรมภพเนี่ยหมายถึงทั้งบุพเจตนามุญจเจตนาและอปรเจตนาครับนะเอาให้เป็นที่เข้าใจตอนนี้ละเอียดอครับคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ถ้าเราจะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจัยกันจริงๆแล้วก็เราจะพบว่า ละเอียดละออมากเลยทีเดียวฉะนั้นเราเรียนในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราเรียนธัมมะขั้นเหตุผล เรียนธัมมะขั้นเหตุผล จึงหาผู้สอนยากเพราะหาผู้รู้เหตุผลเนี่ยยาก แล้วก็เรียนแล้วก็เข้าใจยากเพราะพื้นที่ได้สะสมความรู้เรื่องเหตุเรื่องผลมาเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ฉะนั้นพระพุทธศาสนา คือ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราต้องอุดมด้วยเหตุและก็ผลนะครับ พุทธศาสนากับธัมมะเหมือนกันไหมครับ น่าคุยกันสักหน่อยนะ เกิดความคิดขึ้นมาพุทธศาสนากับคำว่าธัมมะเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าเรายังตกลงว่าพุทธศาสนาคืออะไรไม่ได้ท่านจะเอาอะไรไปเผยแผ่ ท่านจะเอาอะไรไปป้องกัน เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยเอาอะไรไปเผยแผ่ครับพุทธะคือพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นแหละคือพุทธศาสนา คำสั่งสอนของพระเจ้านั่นแหละคือสวากขาโตภควตาธัมโมเห็นไหมครับลงกันเทะเลย ใช้คำว่าพระพุทธศาสนานั้นหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับเพราะพุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้า ศาสนาก็แปลว่าคำสั่งสอนคำสั่งสอนของพระเจ้าเรียกว่าพุทธศาสนาก็ได้คำสั่งสอนของพระเจ้าเรียกว่าธัมมะก็ได้ แม้ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้นะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ เราจะหยิบยกไปใช้ได้ไง ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาถามว่าพุทธศาสนาคืออะไร ถ้าเราแปลว่าพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธถูกต้องไหมครับ พุทธศาสนาคือศาสนาพุทธศาสนาพุทธคือพุทธศาสนาไปเผยแผ่กันทุกวันนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาจึงไม่ยอมให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเพราะเขาไม่รู้อะไร
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์กันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย